ตรงนี้ทุกคนจำได้ไหม เป็นบริเวณบึงดอกไม้ วันนี้จินาอยากจะให้ทุกคนดูในบริเวณนี้ เพราะว่าก้อนเหมือนกับในตู้เย็นฟรีซเลยนะคะทุกคน หมอกนี่คือยังอุณหภูมิ เราก็สวมใส่เสื้อผ้าที่หนาพอสมควร สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับจินา sarina mm คนไกลบ้านเยอรมันนะคะ วันนี้จินาจะพาเพื่อนๆทุกคนออกไปเดินเล่นข้างนอกกันนะคะ
Gano duk pilih gapo tu?
Yes, itu pilih cak. Oh, ni cahaya putih tu kena berdalam ni. Oh, ni pun cahaya putih juga. Tapi ada barang tak boleh. Ha, Nutella. Cahaya putih juga. Mana lagi cahaya putih? Ha, ni pun cahaya putih juga.
Okey.
Ni cari hok cahaya cak ni.
Okey.
Tapi aku rai dah.
Tak apa dah.
Ni kan nak tak boleh ya ni.
Tak kena dah, kena dah, kena dah.
Okey, habis.
Kertas sana.
ตรงนี้ทุกคนจำได้ไหม เป็นบริเวณบึงดอกไม้สวยงามที่จินาเคยพามาให้ดูนะคะ วันนี้ประมาณว่าอากาศแห้งมาก เย็นมากเลยนะคะทุกคน ดูบรรยากาศช้าๆนะคะ ตอนนี้ยังแห้งอยู่นะคะ รอตอนที่ว่าดอกไม้ผลิบานออกมา เดี๋ยวเราก็มาดูบรรยากาศอีกทีนึงนะคะ วันนี้จินาอยากจะให้ทุกคนดูในบริเวณนี้ เพราะว่าตอนนี้บึงนี้กลายเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะทุกคน ดูนะคะ น้ำแข็งเป็นก้อนเหมือนกับในตู้เย็นฟรีซเลยนะคะทุกคน ทำอะไร เหยียบน้ำแข็งเหรอ ระวังลื่นนะ เออ ลื่นลื่นนั่นนั่นมันแตกแล้ว ระวังนั่น ตรงนี้ลื่น ฉันยังรักเธออยู่นะ <laughs> นั่นดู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  ดูว่ามันเป็นน้ำแข็ง นั่น มีรูพรุนออกมาแล้วนะคะ มันลื่นนะคะทุกคน นั่น ฉันเป็นห่วงเธออยู่อีกนะ นี่เลยค่ะ ทุกคนเห็นชัดเลยนะคะ ว่ามันแข็ง จินาไม่กล้าเหยียบนะคะ เมื่อกี้สามีจินาลองเหยียบแล้ว มันลื่นมากเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยคนนี้เสี่ยงตายนะคะ มันแข็งอ่ะ เออ ตรงนี้แข็งมากเลยนะ แต่ว่าต้องระวังลื่นนะคะ มันลื่นมากเพราะว่าเป็นน้ำแข็งอ่ะ ต้องใช้แบบรองเท้ามีเบรกอย่างดีเลยนะคะ ทุกคน สรุปว่าเราใช้รองเท้าเหมือนกันนะคะ ดูนะคะ รองเท้าขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ รองเท้าเพื่อสุขภาพนะคะทุกคน Yeah, it's okay. Danke schön. ดูนะคะทุกคนวันนี้อากาศดีมากทุกคนก็ออกมาเดินเล่น ทุกคนดูนะคะ ขนาดว่าแดดออกนี่คือยังอุณหภูมิต่ำอยู่นะคะ จนว่าบึงเมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นก็เป็นน้ำแข็ง แต่ว่าเราก็สวมใส่เสื้อผ้าที่หนาพอสมควรเพื่อที่จะออกมาข้างนอกให้อบอุ่นได้เหมือนกันนะคะ คือมาสูดอากาศอ่ะ พอดูว่าพระอาทิตย์ออกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็สวยงามนะคะทุกคน อันนี้คือจะประมาณว่าย้อนพระอาทิตย์นะคะทุกคน ดูไม่ชัดเท่าไหร่ว่าเป็นซุ้มต้นไม้นะคะ แต่ก็ยังเห็นอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงข้ามกับด้านนี้อีกทีนึงนะคะ ว่าจะออกมาสวยงามไหม นี่ขนาดว่าไม่มีใบไม้นะคะ ทุกคนยังดูว่าสวยเป็นซุ้มสวยงามนะคะ ทุกคน เสียงนกร้อง แล้วก็ผู้คนก็เดินออกมา ได้ยินไหมคะ เสียงนก จะบอกว่ามือแดงอีกแล้วนะคะ ลืมใส่ถุงมืออีกแล้ว นี่จินาเข้ามาในป่าในสวนนิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่าข้างป่าก็จะมีบ้านคนอยู่สวยงามนะคะ แต่ว่าด้านหน้าก็คือถนนใหญ่นะคะทุกคน คือเขาแบบ เขาสร้างมาประมาณว่า บ้าน สวนป่าธรรมชาติอยู่ใกล้กันนะคะ ที่นี่ก็มีเสียงนกให้ร้อง ฟังนะคะ พอบอกให้ฟังแล้วพวกเขาเงียบอ่ะ ดูสิพอจินาพูดเขาก็พูด ท้องฟ้าสวยงามมากเลยนะคะทุกคน เพื่อนๆคะเป็นที่น่าสังเกตมากเลยนะคะทุกคน คือเขาบริการให้ผู้คนของเขาเดินชมธรรมชาติจริงๆนะคะ พอเวลาเดินชมธรรมชาติแล้วเวลาเหนื่อยขึ้นมาก็จะมานั่งบนเก้าอี้ ก็เขาจะตั้งเก้าอี้เป็นระยะระยะนะคะทุกคน จ้าเราเดินทางกันไปต่อนะคะทุกคน นี่นะคะเราออกจากป่ามาแล้วนะคะ ก็เป็นถนนใหญ่นะคะทุกคน ค่ะคลิปนี้จินาก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ จบด้วยเสียงของธรรมชาติ จบด้วยภาพบรรยากาศของธรรมชาติ เป็นสิ่งที่สวยงามในบรรยากาศของฤดูหนาวของที่นี่ที่เยอรมันนะคะ